สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำโมเดล DNA นะฮะ แบบง่ายๆนะฮะ Easy Easy นะฮะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะฮะ ก็หาได้ไม่ยากนะฮะ ในบ้านก็สามารถหยิบจับขึ้นมาทำได้นะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะฮะ มีอะไรบ้างก็มีดังนี้นะฮะ หนึ่งนะฮะ ขวดน้ำนะฮะ ขวดน้ำนะฮะ น้ำเปล่า น้ำอัดลมนะฮะ ที่เรากินเสร็จแล้วนะฮะ ขวดเล็กขวดใหญ่อะไรก็ได้นะฮะ ก็เอามาใช้ได้นะฮะ อย่างที่สองนะฮะ ก็คือเข็มกลับด้ายนะฮะ หรือบางคนอาจจะใช้เอ็นตกปลาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่างต่อมานะฮะ ก็คือไม้จิ้มฟันนะฮะ ในส่วนของขวดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าตะเกียบแทนก็ได้นะฮะ อีกอย่างนะฮะ ก็คือหลอดนะฮะ หลอดที่มีสีสันต่างกันนะฮะ ทั้งหมดสี่สีนะฮะ ใช้สี่สีนะฮะ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะฮะ และที่สำคัญอีกอย่างนะฮะ ก็คือปากกาเมจิกนะฮะ เอาไว้เขียนนะฮะ คัตเตอร์ครับ กรรไกรนะฮะ แล้วก็กาวอะไรต่างๆนะฮะ พูดมาก็เริ่มจะหลายอย่างแล้วนะฮะ ไม่ใช่อย่างเดียวนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะฮะ ก็ไม่ต้องไปไหนนะฮะ ก็ดูต่อนะฮะ บางคนแบบ เออ ไปดูกันเลย เอ้า ไปไหนวะ เขาไม่ต้องไปไหนนะฮะ อยู่ที่คลิปเดิมนี้นะฮะ ดูต่อนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ เราจะนำขวดนะฮะ มาขีดนะฮะ บนและล่างนะฮะ ขีดไว้นะฮะ ขีดรอบขวดนะฮะ เพื่อทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเราจะตัดนะฮะ นะฮะ ขีดด้วยความรวดเร็วนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ ก็ไม่ต้องพยายามขีดให้มันเร็วตามนะฮะ อันนี้เป็นการกอภาพนะฮะ ไม่ต้องพยายามขีดให้ทันนะฮะ เมื่อเราขีดเสร็จแล้วนะฮะ ทำยังไงต่อฮะ เราก็ชื่นชมผลงานของเรานะฮะ ที่เราขีดออกมาได้ โอ้โห ตรงอะไรขนาดนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ขั้นต่อมานะฮะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะฮะ เห็นถือคัตเตอร์นะฮะ แบบนี้นะฮะ เราก็จะทำการตัดที่เราขีดไว้เมื่อกี้นะฮะ ก็ตัดไปนะฮะ ตามที่เราขีด หรือบางคนขีดไว้เบี้ยวนะฮะ จะตัดไม่ตามที่ขีดก็ได้นะฮะ ก็หวังว่าจะตัดได้ตรงกว่าที่ขีด คำเตือนนะฮะ สำหรับผู้ที่ใช้คัตเตอร์ไม่ช่ำชองนะฮะ สามารถใช้คัตเตอร์เจาะรูไว้นะฮะ แล้วก็เอากรรไกรมาตัดต่อได้นะฮะ หรือเด็กๆนะฮะ ควรจะเรียกผู้ใหญ่มาช่วยในขั้นตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ของมีคมนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายนะฮะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะฮะ รวมถึงผู้ใหญ่ที่มาช่วยด้วยนะฮะ ไม่ใช่มาช่วยแล้วปาดโดนนิ้วตัวเองนิ้วหายนะฮะ เป็นเรื่องเลยนะฮะ ก็ ตัดไปนะฮะ ตามคลิปเลยนะฮะ ด้วยความรวดเร็วอีกแล้ว แล้วเราก็ตัดเสร็จนะฮะ ตัดเสร็จแล้วนะฮะ ทำไงต่อฮะ เช่นเคยฮะ ชื่นชมผลงานตัวเองนะฮะ โอ้โห ทำไมเราตัดออกมาได้เรียบเนียนขนาดนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อชื่นชมพอใจแล้วนะฮะ เราก็จะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปนะฮะ ต่อมานะฮะ ในขั้นนี้นะฮะ เราก็นำปากกาเมจิก หรือปากกาอะไรก็ตามนะฮะ ที่สามารถเขียนบนขวดได้นะฮะ ขึ้นมานะฮะ แล้วก็จุดลงไปบนขวดของเรานะฮะ ที่เป็นส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างนะฮะ ให้จุดไว้สองจุดนะฮะ โดยทั้งสองจุดเนี่ยจะต้องอยู่ตรงข้ามกันนะฮะ แล้วก็อยู่บริเวณขอบๆนะฮะ ไม่ต้องไปจุดไว้บนมากนะฮะ หรือว่าล่างมากเกินไปนะฮะ ตามในคลิปนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ขั้นตอนนี้นะฮะ เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้สมาธิมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดทำได้นะฮะ นั่งสมาธิก่อนเลยนะฮะ สักสิบนาทีนะฮะ ถึงครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะฮะ นั่งสมาธินะฮะ จากนั้นนะฮะ ก็กลับมาทำต่อนะฮะ เราก็หยิบขึ้นมานะฮะ ข้างหนึ่งก็คือเข็มนะฮะ อีกข้างหนึ่งก็คือด้ายนะฮะ สอดเข้าไปนะฮะ ต้องระมัดระวังมากเลยนะฮะ ระวังอย่าให้เข็มทิ่มมือตัวเองนะฮะ สำหรับใครนะฮะ ที่ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้นะฮะ หรือว่า ตาเหล่นะฮะ ตาเขหรือตาบอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไปเรียกคนอื่นมาช่วยได้นะฮะ แบบเฮ้ยมาช่วยหน่อยแบบทำไม่ไหวจริงๆนะฮะ แล้วก็นะฮะ ในขั้นตอนนี้นะฮะ เด็กๆนะฮะ ที่ไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์ในด้านการสอยเข็มจริงๆนะฮะ ควรจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะฮะ ไปขอเลยนะฮะ ป้าขา ลุงขา หนูต้องการจะสอยเข็มนะฮะ ถ้าเกิดหนูไม่ได้สอยเนี่ย หนูทำต่อไม่ได้นะคะ หนูอยากทำให้เสร็จจริงๆนะฮะ ช่วยหนูด้วยค่ะ ไปขอร้องเขานะฮะ บีบน้ำตาเขาไว้นะฮะ ไปขอให้เขามาช่วยให้ได้นะฮะ ก็สนเข็มเสร็จแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็สนต่อไปนะฮะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ใช้คำว่าสอยเข็มนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งไปถามแม่มานะฮะ ก็คือจริงๆเราใช้คำว่าสนเข็มนะฮะ อย่าจำผิดไปนะฮะ เมื่อเรานะฮะ สนเข็มเสร็จแล้วนะฮะ ทำยังไงฮะ นึกไม่ออกนะฮะ ชื่นชมกับเข็มของเรานะฮะ แล้วก็ด้ายที่เราเพิ่งสนไปนะฮะ โอ้โห ทำไมเราถึงสนเข็มออกมาได้สวยงามอย่างนี้นะฮะ นะฮะ ก็อย่าชมนานนะฮะ เดี๋ยวเราจะเพลิดเพลินเกินไปจนด้ายเนี่ยหลุดออกมานะฮะ ไปขั้นต่อไปนะฮะ เราก็จะทำการร้อยด้ายของเรานะฮะ กับขวดนะฮะ ที่เราตัดเอาไว้นะฮะ บนกับล่างนะฮะ ให้เราร้อยนะฮะ ด้านบนกับด้านล่างนะฮะ อย่าร้อยด้านบนกับด้านบนแล้วด้านล่างกับด้านล่างนะฮะ ร้อยบนกับล่างนะฮะ สองฝั่งนะฮะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะได้นะฮะ สองเส้นนะฮะ หรือว่าเส้นคู่นะฮะ เป็นตัวแทนของฟอสเฟต แล้วก็น้ำตาลห้าคาร์บอนนะฮะ หรือก็คือดีออกซีไรโบสนั่นเองนะฮะ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ชื่นชมนะฮะ เราก็จะไปสู่ขั้นต่อไปนะฮะ ขั้นต่อไปของเรานะฮะ ก็หยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมานะฮะ คนอาจจะบอกว่าพี่ ผมเนี่ย หนูเนี่ย ไม่ได้เอาไม้จิ้มฟันไว้ข้างล่างนะ เอาไว้บนหัว หรือว่าไว้บนชั้นอะไรก็หยิบลงมาก็ได้นะฮะ อย่าใส่ใจกับคำพูดนะฮะ เมื่อเราหยิบไม้จิ้มฟันมาแล้วนะฮะ เราก็นำไม้จิ้มฟันของเราเนี่ยนะฮะ ไปติดกับด้ายของเรานะฮะ ด้วยกาวนะฮะ กาวตาช้าง กาวร้อน ปืนกาวอะไรก็ตามนะฮะ ซึ่งกาวบางชนิดเนี่ย อย่างเช่นกาวตาช้างนะฮะ หรือว่าปืนกาวร้อนๆนี่นะฮะ ก็ควรระมัดระวังนะฮะ เด็กๆก็ควรจะ ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะฮะ หรืออาจจะใส่ถุงมือป้องกันมือไว้นะฮะ ข้อแนะนำนะฮะ ในการที่เราจะติดไม้จิ้มฟันของเรานะฮะ กับด้ายนะฮะ พันด้ายรอบไม้จิ้มฟันเราก่อนสักรอบนะฮะ แล้วค่อยติดกาวนะฮะ เพื่อความมั่นคงนะฮะ เมื่อเราติดไม้จิ้มฟันจนครบแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เราทำยังไงฮะ หายใจเข้าลึกๆนะฮะ ขั้นตอนนี้นะฮะ เป็นขั้นตอนที่กินเวลาไปยาวนานมากนะฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ สำหรับคนที่ผ่านขั้นตอนนี้มาได้นะฮะ เป็นช่วงที่ทรหดจริงๆนะฮะ สำหรับผมแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากที่สุดเลยนะฮะ ในช่วงการติดไม้จิ้มฟันเนี่ยนะฮะ ดังนั้นนะฮะ เราก็ชื่นชม ผลงานของเรานะฮะ หอมปากหอมคอนะฮะ ไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็นำขวด แล้วก็ด้ายกับไม้จิ้มฟันฮะ ที่เราประกอบกันแล้วนะฮะ เลื่อนออกไปข้างๆนะฮะ เก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็นำหลอดหลากสีของเรานะฮะ ขึ้นมาฮะ หรือนำลงมาอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็นำมาตัดนะฮะ แหวกกลางนะฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็ไปวัดไม้จิ้มฟันของเรานะฮะ เฉพาะด้านในที่ระหว่างด้ายจนถึงด้ายนะฮะ ว่าไม้จิ้มฟันของเราเนี่ยยาวแค่ไหนนะฮะ เมื่อวัดแล้วนะฮะ ก็นำความยาวนั้นนะฮะ มาหารครึ่งนะฮะ แล้วก็นำความยาวที่หารครึ่งแล้วนะฮะ มาตัดหลอดของเรานะฮะ ตัดทั้งหมดสี่สีนะฮะ โดยในขั้นตอนนี้นะฮะ เราควรจะคิดได้แล้วนะฮะ ว่าเราจะให้สีไหนเนี่ยคู่กับสีไหนนะฮะ จะเลือกไว้เลยนะฮะ อย่าง ในคลิปนี้นะฮะ ที่เราทำนะฮะ เราจะเลือกสีแดงเนี่ยคู่กับสีเหลืองนะฮะ แล้วสีน้ำเงินเนี่ยคู่กับสีเขียวนะฮะ โดยหลอดที่เราตัดเนี่ย สีทั้งสองสีที่คู่กันนะฮะ จะต้องเท่ากันนะฮะ และสีทั้งสี่นะฮะ เมื่อรวมกันแล้วนะฮะ จะต้องเท่ากับจำนวนไม้จิ้มฟันนะฮะ ของเราทั้งหมดนะฮะ คูณสองเข้าไปนะฮะ เป็นเท่าตัวนะฮะ เช่นเราใส่ไม้จิ้มฟันไปนะฮะ เจ็ดอันนะฮะ หลอดของเราเนี่ยตัดแล้วรวมทั้งหมดนะฮะ จะต้องออกมาได้ทั้งหมด สิบสี่ หลอดนะฮะ โดยสีที่คู่กันนะฮะ เช่นสีแดงและสีเหลืองนะฮะ จะต้องมีจำนวนเท่าๆกันนะฮะ และสีเขียวฮะ กับสีน้ำเงินนะฮะ ก็ต้องมีจำนวนเท่ากันนะฮะ หรือใครจะทำจำนวนให้เกินไปเผื่อๆก็ได้นะฮะ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาทำสัญลักษณ์นะฮะ ในสีที่คู่กันนะฮะ เช่นอาจจะทำสัญลักษณ์เป็นขีดสองขีดนะฮะ ในสีแดงและสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ขีดสามขีดนะฮะ ในสีน้ำเงินและสีเขียวนะฮะ หรือว่าใครจะตัดนะฮะ ให้สีแดงเนี่ย ยุบเข้าไปนะฮะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็ตัดสีเหลืองให้ยื่นออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ให้สามารถ เข้ากันได้นะฮะ ให้เรารู้นะฮะว่าเป็นคู่กันนะฮะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ทั้งสี่สีนะฮะ เราก็จะมากำหนดนะฮะหลอดของเรานะฮะ โดยเราจะแทนหลอดของเราเนี่ยเป็นเบสชนิดต่างๆนะฮะ ซึ่งเบสแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีคู่ของมันนะฮะ อย่างอะดีนีนนะฮะจะต้องคู่กับไทมีนนะฮะ และไซโตซีนนะฮะจะต้องคู่กับกัวนีนนะฮะ อย่างเช่นในที่นี้นะฮะที่เราทำนะฮะ เราจะแทนสีแดงด้วยอะดีนีนนะฮะ และสีเหลืองด้วยไทมีนนะฮะ แล้วก็สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะแทนด้วยไซโตซีนนะฮะ และสีเขียวของเราก็คือกัวนีนนะฮะ สีแดงและสีเหลืองเนี่ยหรืออะดีนีนและ ไทมีนเนี่ยจะต้องใส่กันได้นะฮะ ที่เราตัดไว้นะฮะ หรือว่ามีสัญลักษณ์เดียวกันเป็นสองขีดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนกัวนีนกับไซโตซีนนะฮะก็เช่นกันนะฮะ จะต้องมีสามขีดเหมือนกัน หรือไม่ก็ใส่กันได้นะฮะ ก็นะฮะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เราก็มาใช้กันดูนะฮะ วิธีการใช้นะฮะ ก็คือดึงขวดของเรานะฮะขึ้นมาให้ตึงนะฮะ จากนั้นนะฮะก็นำหลอดนะฮะทั้งสี่สีนะฮะใส่ลงไป ตรงไม้จิ้มฟันนะฮะ ซึ่งเราได้ผ่ากลางไว้แล้วนะฮะ หลอดของเราเนี่ยสามารถวนรอบไม้จิ้มฟันของเราได้นะฮะ ใส่ไปนะฮะให้ถูกคู่นะฮะ ใส่ไปจนครบนะฮะ จากนั้นนะฮะ ก็ให้หมุนขวดทางด้านบนนะฮะ ไปทางขวานะฮะ DNA ของเรานะฮะก็จะเป็นเกลียวนะฮะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ สามารถนำไปศึกษานะฮะ ไปบอกต่อหรือว่านำไปสอนใครก็ได้นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะทำไงฮะ ชื่นชมผลงานตัวเองนะฮะ จะขาดไปไม่ได้นะฮะ เราทำมาตั้งนานนะฮะ ยาวนานถึงขนาดนี้นะฮะ ชื่นชมทุกขั้นตอนแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องชื่นชมด้วยนะฮะ ใครที่ทำมาถึงตรงนี้แล้วก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะฮะ แล้วก็นะฮะ ใครนะฮะที่ดูแล้วนะฮะก็สามารถประยุกต์ได้นะฮะ อย่างเช่น หลอดเนี่ย เราไม่อยากถอดเข้าถอดออกนะฮะ ก็สามารถใส่ไปก่อนที่เราจะร้อยไม้จิ้มฟันก็ได้นะฮะ หรือใครนะฮะที่คิดว่า ตอนที่เราร้อยไม้จิ้มฟันเนี่ยเอ่อติดไม้จิ้มฟันเนี่ยคู่กับกาวเนี่ย มันติดยากจังเลยนะฮะ เราก็ติดก่อนก็ได้นะฮะ แล้วค่อยไปร้อยเข้ากับขวดก็ได้นะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะคนที่ดูมาจนจบคลิปนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์นะฮะ ต่อใครนะฮะ ไม่มากนะฮะ ก็มากๆนะฮะ ก็อย่าให้มีน้อยเลยนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ